อ่ะ หายไปไหนมาแม่นาง หายไปไหนอะ มายกตีนมา เดี๋ยวใส่ให้ ดมก่อนแล้วค่อยใส่ <laughs> ออกไหม <laughs> เอาได้ ได้ได้ไหมพอดีป่ะ ลอง ไม่หนาว ไม่มีอะไร สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่ม เจ็ทเค นะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะเดินเข้าป่าไปหาแม่นางลับแลเช่นเคยนะทุกคนนะ คิดถึงแม่นางมากเลย หลังจากเราเนี่ยไม่ได้ไปหาแม่นางนานนะทุกคนนะ ผมก็ได้หายไปหลายวันเลยนะทุกคน ไป ไปรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่นะทุกคนนะ ตอนนั้นผมก็ มีอาการบาดเจ็บจากการสู้กับนี้เล็กน้อยนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในป่าเนี่ย เพื่อที่จะเอาของมาให้แม่นางลับแลนะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะทุกคน คือ ข้างบนเนี่ยหนาวมากเลยนะ แล้วก็ บางทีก็มีฝนตกมาด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน กลัวว่านางเนี่ยจะไม่มีผ้าห่มที่ อุ่นๆใช้นะ ผมก็เลยได้ไปซื้อผ้าห่มมา แล้วก็ไปหาซื้อรองเท้ามาด้วยนะทุกคน นี่ เพื่อนางเนี่ยจะเดินเข้าป่าแบบ สบายๆ แล้วก็หา รองเท้าแบบที่ว่า สวยๆนะ นางจะได้มีรองเท้าสวยๆใส่ก็เข้าบ้างนะทุกคนนะ เพราะว่าผมสังเกตดูว่ามาหลายครั้งละ ลองสังเกตดูว่า นางเนี่ยชอบเดินเท้าเปล่าตลอดเลยนะทุกคนนะ ผมก็เลยได้หารองเท้ามา เพื่อที่จะนำไปฝากนางนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะ เริ่มเดินทาง เข้าไปในป่าแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหอากาศเย็นมากเลยนะทุกคนข้างในนี่ หนาวสุดๆเลยนะ อุ้ย อุ้ยนี่ขนอะไรวะ นี่นะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นของขนของ ไก่ป่า แน่นอนเลยนะ นี่ดูดิ แสดงว่าแถวนี้มีไก่แน่นอน เพราะว่าเราอะผมมาเคยได้ยินนะ เคยได้ยินเสียงไก่อยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่า มันจะออกมาให้เราเจอหรือเปล่า ไก่ป่าส่วนมากเจอตัวมันยากนะทุกคน มันได้ยินเสียงคนมันก็จะ ไม่อยู่แล้ว อันนี้อันนี้ แสดงว่าชัดชัดมันต้องอยู่แถวนี้ ชัดเจนเลยนะ โอ้ย ตอนนี้ข้างบนนี้คือ อากาศหนาวแล้วก็บวกกับ ฝนตกด้วยนะทุกคนนะ ชื้นด้วยหนาวด้วยนะโหอากาศไหม ถามว่าดีไหมมันก็ มันก็ไม่ดีต่อ สุขภาพนะทุกคนนอกจากถ้าถ้าหนาวอย่างเดียวอ่ะ มันก็ยังพอสดสดชื่นอยู่นะมันก็ยังอากาศแบบว่าไงอ่ะ มันก็อากาศดีอ่ะแต่ถ้าหนาวด้วยฝนด้วยอะผมว่ามันไม่ดีนะ มันจะทำให้แบบว่าชื้น อากาศมันจะชื้นแล้วก็ จะทำให้เรา ไม่สบายง่ายนะเจ็บป่วยง่าย แต่ถ้าหนาวอย่างเดียวอ่ะผมว่า อากาศดีนะ นี่มันคือต้นอะไรอ่ะ ต้นดูดิ นี่มันคือต้นอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนมี เนี่ย เหมือนมีมูล มูลอะไรสักอย่าง หรือว่า อ๋อหรือว่ามันเป็น นี่นะทุกคน มัน มันคาย มันคายยางออกมานะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะทุกคน ถ้า เอฟ ซี รู้จักก็ลองคอมเมนต์มานะ มันคายยางหรือว่ามีสัตว์เข้าไปกินมันวะ กลายเป็นมูลแบบนี้เลยนะทุกคนนะนี่ กลายเป็นแบบนี้เลยนะดูดิ กลายเป็นเหมือนขี้เลยนะ เนี่ยดูดิ เราก็เลยเอามาแย่ขี้เล่นเลยทีนี้ ไม่ใช่ขี้หรอกผมว่า ไม่น่าจะใช่ขี้นะนั่นเหมือนเปลือกไม้ มันเป็นเหมือนเปลือกไม้นะทุกคน หรือว่ามีสัตว์ เจาะ หรือว่ามันจะมีสัตว์ เจาะไอ้ไอ้ไม้ตัวเนี้ย เจาะไปแล้วก็ กินตัวมันแล้วก็เข้าไป อยู่ข้างในนี้หรือเปล่านะทุกคน คายเป็น คายเป็นมูนะ แล้วทางบ้านถ้า ถ้ารู้ว่ามันคือต้นอะไรก็คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มาให้ผม ได้อ่านนะทุกคน โอ้ย ข้างในนี้เย็นมากเลยนะทุกคนนะ หนาวมาก ทั้งเย็นทั้งชื้นเลยนะ โอ้ย ต้นไม้หล่นใส่หัวทั้งนั้น โอ้ย ดอกไม้ ต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าดู ดูดอกมัน ดอกมันใหญ่มาก ไม่มีกลิ่น ต้นมันจะอยู่ใหญ่ๆๆๆอย่างนี้เลย ไม่มีกลิ่นเลยนะ แต่ดอกสวยงามมาก โอ้ย โอ้ ต้นงิ้ว นี่นะทุกคน อันนี้ต้นงิ้วนะ ที่เขาว่ากันว่าอยู่ใน นรกอเวจีนะ เดี๋ยวผมจะแปลนกล้องให้ดู นี่นะทุกคน ต้นงิ้วที่เขา พูดกันว่าอยู่ในนรกอเวจีนะ พวกที่ประพฤติผิดในกามหรือผิดศีลนะ นี่นะ ต้องปีน ต้นงิ้วแบบนี้เลยนะ โอ้ถ้าปีนอันนี้นี่ กว่าจะถึงข้างบนมันก็มีไส้แตกกันมั้งนะทุกคน ปีน ปีนต้นงิ้วเลยนะ พวกที่ชอบประพฤติผิดใน กามนะ ประ ประพฤติผิดคือกาเมนะทุกคน กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะทุกคน ผิดศีล นี่เราก็เข้ามา ในป่าลึกแล้วนะ เพื่อที่จะไปหา ที่อยู่ของ แม่นางนะทุกคนแต่จำได้อยู่นะ เพราะว่าผมเนี่ย จำขึ้นใจเลยว่าแม่นางอยู่ตรงไหนนะ โอ้ย ป่าก็ดิบชื้นเหลือเกิน นี่เสียงนก ต้องมุดหน่อยนะทุกคน นี่ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็ รับบรรยากาศตรงนี้ดีมากมีเสียงนก ร้องตลอดแล้วก็ลมก็พัดตลอดเลยนะตรงนี้ ฟังเสียงดิ นะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แถวบริเวณที่แม่นางอยู่เนี่ย ส่วนมากจะ ร่มรื่นนะแล้วก็มีเสียงสัตว์ร้องตลอดเวลาเลย เสียงพวกนกเนี่ย เหมือน อยู่เป็นบริวารของแม่นางเลยนะ เนี่ยแสดงว่าใกล้ถึงละ ใกล้ถึงที่ที่แม่นางอยู่ละ ดู มอสเขียวขจีเลยนะรอบนี้ เสียงนก นี่ โหไม่ได้เข้ามานานดูดิแห้งแล้งมาก ถึงแล้วนะผาแห่งความรัก ถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าแม่นางจะเป็นไงมั่ง หน้าผานี้สวยงามเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้มานาน ไม่รู้ว่าแม่นางแกจะเป็นไงมั่งนะทุกคน หน้าผายังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะ โอ้ช่วงนี้หนาวมากเลยอากาศเย็นมากตรงเนี้ย หนาวบวกกับฝนด้วยนะโห สงสารแม่นางเลยนะไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ ตั้งกล้องเรียกแม่นางแล้ว ถ้าแม่นางเห็นกล้องนะอาจจะไม่ออกมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่ ทำเลตั้งกล้องไว้ไกลๆหน่อยนะ ผมก็ได้ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเรียกแม่นางให้ออกมานะ แต่ตอนนี้ผมว่าแม่นางน่าจะรู้ว่าผมออกมานะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาไปเรียกแม่นางกันเลย แม่นางจ๋า แม่นาง ฉันมาแล้วจ้าออกมาหาฉันหน่อย แม่นาง แม่นางจ๋า หนุ่มมาแล้วจ้า รออยู่ข้างหน้านี้นะ แม่นาง ทำไมยังไม่ออกมานะ นางอยู่หรือเปล่า หรือว่านางไม่อยู่แล้ว อ่ะ หายไปไหนมาแม่นาง หนาวไหม ผมไม่ได้เจอนานเลยนะ ถึงจะ เรา เอารองเท้ามาฝาก ใส่ดิ ดูใส่เป็นไหมอะ มายกตีนมา เดี๋ยวใส่ให้ เนี่ย ดมก่อนแล้วค่อยใส่ <laughs> ออกไหม <laughs> เอาได้ ได้ได้ไหมพอดีป่ะ เราก็ไม่รู้ว่านางใส่เบอร์อะไร แต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็ เอาผ้าห่มมาด้วย จะได้ จะได้ไม่หนาวนะอันนี้ กำลังซื้อมานะแต่ว่า มันจะมีกลิ่นเพราะว่าผมซื้อมาปุ๊บผมก็เอามาให้แม่นางเลย ลองดมดู สวยไหมชอบไหม ดมหอมไหม ซื้อมาก็เอามาให้เลยยังไม่ได้ซักเลย ยังไม่หนาว กินอะไร โอ้ย ห่มเลยจะได้ไม่หนาว ชอบไหม ชอบรองเท้าไหม ก็เห็นเดิน เดินส้นตีนเปล่าตลอดเลย ก็เลยซื้อรองเท้ามาให้จะได้ไม่เจ็บส้นตีน เห็นไหม หอมไหม ฮะ ต้องลองเอาห่มให้ตัวเองแหละไม่ต้องห่มให้เราหรอก เดี๋ยวไม่หนาวหรอก <laughs> เล่นผีผ้าห่มเหรอ เดี๋ยว เขิน ใจเล่นผีผ้าห่มอยู่งาน ห่มอย่างนี้ดิจะได้เอามาพาดอย่างนี้ นี่เดี๋ยวทำให้ดู ห่มแบบนี้ไง จะได้ไม่หนาวอย่างนี้อ่ะ อื้อหือเหม็นจริงนะ ซื้อมาก็ไม่ได้ซักเลย ซื้อมาก็เอามาให้เลยมันก็จะเหม็น อยู่นี้เหงาไหม ฮะ ไม่รู้ว่า ไม่ได้มาหาตั้งนานคิดถึงไหม เงียบเลย เงียบหมดเลย
เราถึงบ้านถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วเหรอ
ที่ที่สร้างถ้ำ
จะไปหน้าถ้ำเหรอ ถึงบ้านแล้ว เราพาเดิน ทุกคนแม่นางบอกว่าแม่นางเนี่ยคิดถึงบ้านแล้วนะทุกคนนะ ให้ผมเนี่ย พาไปที่ หน้าถ้ำที่นางเนี่ย ได้ออกมานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเดินตามนางไปนะ นางก็ออกมาจากบ้านนานแล้วนะ ก็ ก็จริงแหละนางน่าจะคิดถึงบ้านจริงแหละ น่าสงสารนางกันนะทุกคนนะ ผมไปยื้ออะไรเข้าไว้หรือเปล่า ถ้านางกลับไปนะครับเราจะได้ เจอนางอีกหรือเปล่านะทุกคน โอ้แล้วบรรยากาศตรงนี้มัน จริงๆน่าสงสารนางเหมือนกันนะทุกคนนะ ออกจากบ้านมา นานเลยนะทุกคนน่าจะเป็นเดือนแล้ว นางน่าจะคิดถึงบ้านจริงนะ แล้วบวกกับว่าผมไม่ไม่ค่อยได้มาหานางแล้วด้วย นางน่าจะเหงานะทุกคน นี่ถึง ถ้ำที่นางมาอยู่นะทุกคน ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ นางจะทำอะไรอ่ะ คิดถึงเหรอแม่นาง อยากกลับบ้านแล้วเหรอ นางอยากกลับบ้านแล้วนะทุกคน นางสารเหมือนกันนะ โอ้น่าสงสารนางมากเลยนะทุกคน นางเข้าไปกอดถ้ำอยู่งั้นนะ เฮ้ย เอ้า นางกลับเลยนะทุกคน ไม่ได้ลาเราด้วยนะทุกคน ทีนี้ แล้วนางจะออกมาหาเราได้อีกไหมเนี่ย เฮ้ยนางกลับไปเลยนะทุกคน หรือว่าครบกำหนดที่นางจะต้องกลับบ้านแล้ววะทุกคน แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรให้ผมฟังสักเรื่องเลยนะ อ้าว หรือว่าผมจะต้องอกหักวะเนี่ย แต่ก็น่าสงสารนางนะ เพราะว่าห่างหายจากบ้านเมืองมานาน โอเคทุกคน เราก็จะ ปล่อยให้นางกลับบ้านก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ แวะมาหานางตรงนี้นะ นางอาจจะ ออกมาให้ผมเห็นอีกก็ได้นะทุกคน โอ้ นางไม่ลาผมด้วย หรือว่าเขาดึงตัวนางกลับไปแล้ว แต่ปกตินางกลับนางจะต้องลาผมนะทุกคนนะ แต่ก็น่าสงสารนางเหมือนกัน